ลูกตัวไหนตัวไหนตัวไหนลูกตัวไหนไปเบิ่งกันครับพี่น้องวันนี้โอ้หัวหลุนตัวพี่น้องนี่
เออเอาขึ้นมาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่นั่นล่ะ
มาชิมก่อนเลย
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อีสานสตอรี่เด้อพี่น้องมื้อนี้แม่วันศิลป์นั่นมานั่นซื้องัวไปเลี้ยงพี่น้อง
อ้อ ว่าไงก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องขอน้ำตาครับอืมบูชาซะไปอืมบูชาน้ำตาไปเลี้ยงเอาแนวเอาแนวครับพี่น้องมื้อนี้
ขอบูชาแล้ว อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเนี่ยล่ะพี่น้อง
อืมงัวอีหลาน้อยอีหลาซื้อหยังก็ลูก
สวัสดีค่ะไป
อันดา
อันดา
สวัสดีค่ะไปก่อนลูกสวัสดีค่ะอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะงัวงัวงัวซื้อหยังก็ลูก
อันแตงโม
มุ้
ของแตงโมค่ะ
ยแตงโมเตี้ย
หอยดา
อะ ห้อยดาน้อยครับพี่น้องเนี่ยอะแม่ได้ก็สิให้
ไปพาไปเบิ่งได้แดงน้อยแม่แดงน้อย
ไปพาไปเบิ่งได้อบ้านนี่ ฮะ
มาบูชานั่นปูปูไปเลี้ยง
แตงโม หัวหลุนธรรมชาติ
ไปพี่น้องมาเบิ่ง
ฮะ
ฟ้าน่ะหมอกแห้งค่ะ
หาหมอแห้งพี่น้องเอ้ย
นี่หมอกแห้งค่ะ
ว่าไงก็บ่ได้นั่นล่ะพี่น้องต่างขอกันไปเลี้ยงเอาเนาะเอาแนวครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ปูเขามีฮะน่ะ
รูปรูรูปรูให้อีหลานหน่อยพาไปเบิ่งครับ
ผักเกี้ยนขมก็มีพี่น้อง
อ่าตัวไหนลูกตัวไหนตัวไหนตัวไหนลูกตัวไหน ไปเบิ่งกันครับพี่น้องมื้อนี้โอ้หัวหลุนตัวพี่น้องนี่
หอยดาหอย
หัวหลุนธรรมชาติพอนะเอาโอ้เสียกมันอยู่ไสลูก เสียกอยู่ไส
ดาเพียนเข้าให้แล้วเพิ่นว่า
โอ้เปลี่ยนเข้าให้แล้วโอ้ดึงมาเบิ่งลูกดึงมาเบิ่งโอ้
หอยดา
หอยดาหน่อยพี่น้องเอ้ย
นี่ตั้งแต่โตโหโห
นี่โตหู
แม่นว่าล่ะว่าสิ โอ้ยเอาแม่ดอกกันพี่น้องมันย่าน
อืมมันย่านลูกมันย่าน ตัวนี้บ่ลูกมันบ่ซื้อว่าน้องหยังก่อนนี่
น้องแตงโม
น้องแตงโมครับพี่น้องหัวหลุนธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้น้องเชอรี่ เป็นน้องเชอรี่
บอกไงว่ากับ
บรามันร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่างขอเล่าไปเลี้ยงน้ำพี่น้องเอาเนาะเอาแนวเนาะพี่น้องเนาะ
บรามันร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยบามันร้อยเปอร์เซ็นต์
บามันร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่นบ่
เอ อ
บด
แต่แค่หัวหลุนธรรมชาติ
โอ้หัวหลุนธรรมชาติพี่น้องเอาหอยดาน้อยครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยแน่นอนอีหลี
สิจูงไปส่งเขาจังไดนี่
อ่า
เฮ้ย เดี๋ยวเวลา
<laughs> ดึงครับพี่ลูกดึงครับพี่
ได้บ่ล่ะ มันตื่น
อ่า
มาแม่
แต่ว่ามัน
คนซ้อมไว้แต่ดึกๆซ้อมซ้อมไว้
โอ้ซ้อมมาเต้เด็กติ
ไม่พอไม่ได้
มาแล้วพี่น้องบ้านนี้ย้ายบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยมาขอบูชาน้ำตาครับพี่น้องไปเลี้ยงอีหลากับฟองเสียดายโอ้ยพันหยังก็ลูก
มักบำ
รามันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านะ
มันโลดแม่นบ่
มันโล้น
ไปอันนั้นเยี่ยมมันแน่ล่ะ
ไปเยี่ยมมันได้เด้อน้องแตงโมไป ตาอ่อนบอกเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไป เห็นนอเห็ดแนวครับพี่น้องโล้นธรรมชาติมันนะอีหลาว่า
ชาดา
ติดโบสครับพี่น้องเต็มสูบ
ติด
อีแตงโม
แตงโม
ไปลาไปเอาไปเลี้ยงดอก
น่ะ แตงโม อีแตงโม
นี่นะคะทุกคน
ไป
ไปแล้ว
พี่น้องไปขอเข้าบ้านนี่ไปก็ได้อีหลาเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวสิรีวิวให้ไปเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ
ฮะฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยงัวผูกอยู่พุ่นครับพี่น้องมานี่โอ้นครับอะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันครับมื้อนี้นี่ตำบักหุ่งครับพี่น้องตำบักหุ่งปิ้งปิ้งไก่ปิ้งไก่ให้ปิ้งปลาเอา
สวัสดีครับผมลูกพ่อปุ๋ยครับ
โอ้ยลูกปืนผมลูกพ่อปุ้ยครับพุ่นนะอืมนั่นห้องแล้วพี่น้องคืนฮอดหมู่หญ้าก็บ่กินเลยมื้อนี้มีแต่เบิดเทะเลอเทะเลออยู่มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับ
ตำบักหุ่งยำมาสนีอีก
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งปิ้งไก่
ไม่พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่เออเอาขึ้นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่นั่นล่ะ
มาซิมก่อนเลย
เอาบ่ได้กินหรอกพี่น้อง
นี่ พี่น้อง เป็นตาแซ่บว่ะ
กินยังไม่ได้กิน
ความเบิ่มมาก
อะเอาขวางไว้จั่งซี้
เอา
โอ้ว่าปลามีหัวใจวะ
นี่ตัว
นี่ได้หัวใจมัน
เออมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาน้ำกันอืมบักละ
ปิ้งไก่
อืมพอ
สดขอบโอ้ยน่าเนาะปรุงตำ
เอ้ย
แต่มันคงบ่มีดวงว่ะ
บ่มีก็เอาใส่เอาบ่ผักอะวางไว้นี่
นี่แม่พออาหารนะอืม
กินข้าวปุ้น
อยากแหง
เขาอยากเอาขาเนาะข้าวปุ้นเด้อพี่น้องนี่น้ำยาไป
บ่แม่นข้าวปุ้นเด้อล่ะ
อิหยัง
ขนมจีน
น้ำกินติลูกเอาหยังก็งอกเอาพุ่นละอะ เอาของเขาบ่คือว่าเขาให้ลูกไหม
เกรงใจ
มือไปเลยนะมามือ
อืม
หึ
อืมเฮ็ดอืม
ไปเล่นปากกาเขียนหนังสือ มันเลยออกซึมออก
เอาแม่นปากกา เออ เอาแม่นตัดปากกา เอาสายแม่นตัดปากกา
อันบ่เออเออกินข้าวบ่ก่อนนี่หึ
ต้องแฮน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
กินบ่ข้าว
ตำหุ่ง
บ่กินแม่สิเอาโจ๊กมาให้พ่ออันนี้สิเอาบอก
ปุ่น
บ่
เด้อ
ครับ
ปุ่นก็แซ่บคือดุง
เอาเนี่ย ผู้บ่เขาใช้น้ำเนี่ย
บ่หิวแม่นบ่
อันเดี๋ยวออกฤทธิ์
อืม
ไอ้แท็กเรียนออนไลน์เด้อพี่น้องเรียนอยู่
เรียนแล้วแล้วก็นอน
อืม
ก็เท่านั้นแหละเนาะพักผ่อน
ให้เขานำ
จำหุ่งจับบ่ลูก
เอาครับ
กินจับเพิ่ม
หมูบ่ยังแสบที่สุดในนี้
ยังลูก
ถั่วงอก
อืม
ตำบักหุ่งให้แปดคะแนน ไก่ให้เก้าคะแนนข้าวปุ้นทันได้ชิม
อืม
โอ้สิบคะแนน
อืม
ห้าสิบคะแนน
ไม่หยัง
ถั่วงอก
อืมเอาน้ำหนาน้ำตาก็
หัวตัวนอกแตงโมเลย
เรือโม่
ยังแกงงู
งัว
อืมบอกมันตัวผู้หญิงอะไรคือผู้หญิง
อืมตัวแม่
ตัวแม่เอาซื้อว่าเดี๋ยวคิดก่อน
น้องตั้งมาแล้ว
หืมเอาจังเองน้อง
น้องอยู่ปสอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเว่าคิดอยู่ น้อง น้องเชอรี่
โอ้ย
อืมเชอรี่มันน้องมันอืม
ฮะ
เชอรี่มันน้องแตงโม
ลิลลี่ น้องลิลลี่ น้องลิลลี่ จะไปเปลี่ยนสีอื่นเนี่ย
กับน้องพิงวิ่ง
อืมหอมตำ
กับน้องลินฟ้า
อืมขอบคุณไม่กินกับขอบคุณกินกับ
ขอบคุณปะบรรยากาศพี่น้องเอองามเว้นฮ้อนข้าวปุ้นนี่ซื้อเพิ่นมาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเอา
ดอกม่วงคักเนาะไม่กิน
อ๋อ
เปล่าไรก็ได้อืมหินอยู่เขานี่ว่ากูรุ่นได้จมยำหินแตกสวด
แล้วอิ่มแล้ว
หือ
อิ่มแล้วขอตัวกันเราก็ตัวกันด้วยครับพี่น้อง
ฮ้วย
ได้ยินเสียงหมูสุดดอก
ขอไว้ขอว่าตำมุงกับพี่น้องตอนเช้าๆสวยๆครับน้อยได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องวันนี้ป้าพี่ป้าน้องครับเหนื่อยอายสู่ผู้สุคนครับ
ไปเอางัวมาเลี้ยง
ไปบูชางัวนำตาอ่อนครับพี่น้อง มาเลี้ยงครับเพิ่นก็ว่าซุ่มของตาอ่อนอ่อนออกแม่แพ้ลูกงัวใหญ่พี่น้อง
งัวใหญ่งัว
ปีละโตปีละโต
งัวหูพะนะ
ได้ไปขอบูชานำเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
ซ่านเล่ามาก
มาเลี้ยงเอาเนาะเอาแนวไว้สำหรับพี่น้องอะสำหรับที่นี้ครับโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเลยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยรวยสุขสุขคนครับ ผมป้าปุ๋ยแม่มันสินที่สารสตอรี่ก้าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้ว
อืมบ่ปุ้ย